โอ้โห เตรียมเขาดาวครับอู่เสียอัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มาร์ค เอ่อ มาร์คสิบเอ็ดหรือเปล่า มาร์คสิบเอ็ดกับมาร์คเอ็ดนะครับ ตัวนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เก็บงานครับเก็บงานเจ้า ขุนทองนะครับเกือบเสร็จแล้ว คืนนี้ทีมงานก็เตรียมจะเขาดาวนะครับนี่ เตรียมเสียงครับ ไอเต้ยมันได้บอกไหม
บอก
เอาไหม วันที่สิบสองอ่ะ
ใส่โทร กิน
เตรียมจัดหนักครับนี่ อู้คืนนี้ก็กระหึ่มทั้งหมู่บ้านแล้วนี่ แต่เจ้า โอเคยัง
หมดดีแล้วพี่
เรียบร้อย วันนี้มากินปลา มี
กินข้าวเมื่อกี้เองสงสัยต้องห่อกลับแพ็ค
มีแต่ปลาเปล่า ฮะ มีแต่ปลาเหรอ มีหมูมีเนื้อมีมีหมาไหมเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เตรียมออกจากอู่คืนนี้เลยครับ โอ้นี่ครับบันไดเราก็ใส่ให้นะครับ เจ้าของสั่งมา แต่มันต้องเว้านะ ต้องเว้า กรองใส่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ตรวจงานก่อน นี่ เราเสร็จเรียบร้อยครับ รถอะไรไม่มีควันเลยวะ ดู ไม่มีเลย อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ เอาไปใช้งานได้อยู่ครับ บางอย่างก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดไฟรีดูดิ อันนี้โอ้อันนี้สวิตช์ สวิตช์อะไรวะ
ปกตินะพี่
สวิตช์ไฟ อันนี้สวิตช์
ขึ้นไหม เกินครึ่งไหม
ฮะ โอเคปกติแล้ว
ปกติยังเลย
ปกติแล้ว อืม สวิตช์เยอะครับ นี่ อันนี้สวิตช์ยกดำนะครับ ยกดำอันนี้สวิตช์ตัดแบตนะครับ ตัดแบต นะครับเนี่ย เนี่ย นี่ ปุ๊บอันนี้ชาร์จ อันนี้ชาร์จนะครับ อันนี้น่าจะตัดนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บชาร์จนะครับ นี่มันจะดึงเครื่องเลยครับ ถ้าถ้ามันชาร์จคือมันดึงเครื่องเลย นี่ เปิดปุ๊บรอบเครื่องจะตกนะครับ มูลี่เราก็ใส่ให้แล้วครับ เสร็จแล้วไม่ได้อยู่เขาดาวเหรอ โอ้นึกว่าจะอยู่เขาดาวเว้ย อันนี้ไม่ได้เปิดอันนี้เปิดแค่ไฟหรี่นะครับไม่ได้เปิดไอ้ไฟวิ่งนะครับ เดี๋ยวไฟวิ่งอยู่ตรงไหนวะ อันนี้หรือเปล่าวะ นี่ อันนี้สวิตช์ลำโพงนะครับ เนี่ยสวิตช์ลำโพงนะครับ ถ้าปิดปุ๊บมันจะข้างนอกจะไม่ได้ยิน ถ้าเปิดปุ๊บได้ยินหมดเลยนะครับ เออมาแล้วครับไฟวิ่งครับ เสร็จแน่นอนครับ ช่างตินจัดให้ นี่แผนกย่างปลาครับ เสียด ตัวไหนอร่อยสุด แมวแมว
ร้านนี้ครับ
ฮะ
ร้านนี้กับมัน
อันนี้อันนี้อันนี้คลุกเกลือใช่ไหม
ครับ สูตรโบราณ
แบบโบราณเลยเนาะ
ง่าย
เสียดายไม่ได้อยู่กินปลาครับ
ๆเอาไปวะ
โอ้ไม่รู้ต่ออะไรต่ออะไรหรอนี่ อันนี้คืออะไรอันนี่อันนี้ตัวนี้ เนี่ย
มิกครับ
มิก ได้นี่ล่ะ เนี่ย
ไม่ลอย
ไมลอยนี่ power
ครับ
รถยังไม่ได้ล้างเลยครับจะส่งเขาแล้ว โอเคครับอันนี้บังฝุ่นไม่ต้องเว้านะครับก็ แบบนี้เลยนะครับ คือยกไปได้เลยนะครับไม่ต้องเว้าครับ คือมันใส่ยากครับตัวนี้ นี่หาวิธีใส่จนต้องใส่แบบนี้ครับ นี่ หาวิธีใส่ยากมากครับ มันก็โอเคดูได้อยู่ เอาละครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ บันไดเราใส่ยากมากครับ คือถ้าเว้าบังฝุ่นไปมันก็ไม่สวยนะครับ เอาอย่างนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตองเลดนะครับ เดี๋ยวไปล้างที่บ้าน ถอยออกได้ไหมนี่ต้องขยับไมโครไหมนี่ ระบบไฟโอเคนะครับ ติดหมด ออกไงจาน ถอยได้ไหมนี่ ออกจากอู่เสียนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ คืนเขาดาว เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟถอยติดทุกดวง เอ๊ะแต่ดวงฝั่งนี้ติดน้อยแต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก ลองเครื่องเสียงซะหน่อยสิ จะจอดไปนู่นแหละ ถ่ายรูปก่อน
แล้วถ่ายส่งมาก่อน
ถ่ายรูปเหรอ โอ้
เปิดไฟต่ำก่อนเปิดไฟหน้าเปิดรถออกเปิดไฟ
ไม่รู้ว่าน้ำมันถึงบ้านหรือเปล่า <laughs> น้ำมันจะหมดแล้ว น่าจะถึงอยู่ ไม่ไกลครับ ห้าโลเอง
ไม่ปิดไฟรีออกก่อนมา
เอาละครับ คลิปนี้ก็บายบายก่อนนะครับ เดี๋ยวรถกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ